กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Ash Echoes ครับ โดยคลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางการจัดทีมพิษนะครับนะใช้ตัวอะไรบ้างนะครับผมและก็มีค่าสถานะอะไรบ้างครับผมที่สำคัญบ้างสำหรับทีมพิษนะครับผมนะคลิปนี้เราจะมีคำตอบให้นะครับนะโดยอย่างแรกครับผมก็ขอพูดในส่วนของตัวละครครับผมนะที่จะใช้ในการจัดทีมพิษกันหน่อยดีกว่านะครับนะโดยมีคีย์หลักครับผมณปัจจุบันนี้นะครับผมก็คือตัวของลอเรนนะครับผมนะเอาง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละครตัวนี้ผมคิดว่าทีมพิษอ่ะยังไม่เหมาะที่จะเอามาจัดณปัจจุบันนี้นะครับนะดังนั้นถ้าเกิดคุณจะจัดทีมพิษครับตัวละครลอเรนครับผมถือว่าสำคัญมากๆครับโดยหน้าที่ของลอเรนครับผมนะเป็นตัว damage ครับผมและก็เป็นตัวแท้งในเวลาเดียวกันนะครับผมนะโดย skill ของลอเรนครับผมจะมีสองโหมดนะครับนะ ก็จะมีในส่วนของท่าป้องกันนะครับผมกับท่าโจมตีนะน้องแกจะมีสองท่าด้วยกันเลยซึ่งแน่นอนครับผมว่าท่าป้องกันเนี่ยจะทำให้ตัวของลอเรนครับนะจะได้รับในเรื่องของการโล่นะครับผมนะทำให้สามารถที่จะทน damage ครับผมเอาไว้ยืนชนฝ่ายตรงข้ามได้ดีระดับหนึ่งนะครับนะส่วนในส่วนของท่าโจมตีครับผมก็จะได้เรื่องของ damage พิษครับผมที่รุนแรงมากขึ้นนะครับผมนะอ่ะดังนั้นครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าค่าของตัวอ่าลอเรนครับผมนะถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะใช้ท่าตามความสถานการณ์นะครับผมนะเราเลือกได้เลยว่าจะใช้ท่าไหนเป็นหลักนะครับนะ อ่าโอเคนะครับนะ อันนี้คือสำคัญมากนะครับผมต่อไปครับผมตัวละครที่จะใช้มาสำคัญรองมาครับผมก็คือคอร์เดเลียนะครับนะตัวละครตัวนี้ถือว่าสำคัญมากๆไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าหลักๆก็คือน้องแกจะเป็นตัวคอยช่วยฮิวนะครับผมให้กับปาร์ตี้และก็ช่วยในเรื่องของการ buff damage ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับผมนะซึ่งตัวของคอร์เดเลียครับผมก็จะมี skill สองท่าคล้ายๆกับตัวลอเรนเลยครับโดยอย่างแรกก็จะเป็นท่าในเรื่องของการโจมตีนะครับผมนะก็จะเป็นการเพิ่ม damage ครับผมธาตุพิษให้ดีขึ้นนะครับผมส่วนท่าที่สองครับผมจะเป็นท่าฮิวนะครับผมนะโดยความสามารถของน้องแกก็คือเมื่อสร้าง damage ครับผมนะก็จะทำการฟื้นฟูนะครับผมนะให้กับฝ่ายเดียวกันดังนั้นตัวละครตัวนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ช่วยในเรื่องของการฮิวได้ดีถึงระดับหนึ่งด้วยนะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอย่าไปฝากฝังอะไรมากมายนะครับผมน้องแกแค่ช่วยในการฮิวเฉยๆนะยังไงก็ควรจะมีตัวฮิวจริงๆจังครับผมสักหนึ่งตัวนะครับผมนะเพื่อเป็นการ save ชีวิตนะครับนะแต่ถ้าเกิดด่านไหนศัตรูมันออกมาไม่เยอะนักนะครับผมนะก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เป็นตัวแบกฮิวได้นะครับนะ อ่ะโอเคก็จะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับนะ ต่อไปครับผมนะตัวของมูเมะนะครับนะมูเมะเป็นตัวละคร damage ครับผมที่ดีมากๆครับผมเวลาใช้เก็บมอนหมู่นะครับนะเพราะว่าตัวของมูเมะก็เป็นการลักษณะปล่อยหุ่นนะครับออกไปทำการช่วยโจมตีนะครับผมนะและหุ่นตัวส่วนนี้เนี่ยมันสามารถที่จะ buff combo ครับผมต่อได้ก็คือออกไปปุ๊บเนี่ยจะทำการโจมตีศัตรูโดยรอบนะครับผมนะซึ่งตัวส่วนนี้เนี่ยจะสร้าง damage ให้กับธาตุพิษได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการนะครับผมนะกด skill เพื่อพัม combo ครับผมอีกรอบหนึ่งนะเพื่อเพิ่มในส่วนของ damage ธาตุพิษนะอันนี้แต่เป็นอะไรที่ดีมากแต่ที่เสียจริงก็คือจำนวนการใช้งานครับผมน้อยมากนะครับผมนะอันนี้คือข้อเสียของมูเมะเลยนะคือ damage นี่คือดีมากๆนะครับผมนะเก็บมอนหมู่ได้ดีมากแต่ด้วยจำนวนครั้งที่น้อยครับผมนะดังนั้นต้องใช้ดีๆนะครับนะ อ่าแต่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากครับนะที่ดีเลย อีกตัวนึงครับผมนะเออผมไม่มีเดี๋ยวไปดูตรงนี้เอากันละกันนะครับนะก็คือตัวของจีระนะครับผมนะตัวละครตัวนี้ครับผมนะจีน่านะครับผมนะจีน่าเป็นตัวละครนะครับผมนะสายแผดพุ่งนะปามีดพิษออกไปนะครับผมนะสร้าง damage ได้อย่างดีมากนะตรงส่วนนี้โดยตัวของจีน่าครับผมนะเราจะใช้ในเรื่องของการโจมตีระยะไกลนะครับผมนะตรงส่วนนี้อ่า cooldown skill ก็ไวนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เหมาะมากสำหรับการโจมตีธาตุพิษอย่างต่อเนื่องนะประมาณนี้นะ แล้วก็อีกตัวนึงครับผมนะที่น่าจะถือว่าตอนนี้น่ามีบทบาทน้อยที่สุดเลยก็ว่าได้ก็คือตัวของน้อง อาร์ เค นะครับผม อาร์ เค จะเป็นการเน้นในส่วนของการปล่อยลูกหวานครับผมสร้างฐานะ slow ครับผมนะให้แก่ปาร์ตี้มากกว่านะครับนะก็เลยไม่ค่อยมีใครนิยมใช้นะแต่ความจริงน้องแกใช้ดีๆก็เก่งอยู่นะหลักๆเพราะว่าถ้าเกิดใช้ดีเนี่ยเราตี้แล้วก็รอดตัวได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ตี้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนะครับผมนะมันก็ทำให้เราทำอะไรได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะครับ อ่ะก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะสำคัญที่สุดครับผมก็คือรอเล่นนะครับผมคือที่หนึ่งเลยนะในส่วนของปาร์ตี้พิษนะครับส่วนรอบบ้านนะครับผมนะก็ขอแนะนำนะครับผมในส่วนของโคเดเลียนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นตัวละครรอบบ้านนะครับผมนะและก็ต่อมาครับผมนะก็จะเป็นตัวของมูเมะนะครับผมกับจีน่าสองตัวนี้ก็ดีเอาตามความสถานการณ์ไปนะครับผมมูเมะนี่จะดีมากนะในเรื่องของ skill แต่ว่ารอบน้อยไปนิดนึงนะครับผมจีน่าใช้งานเรื่อยๆครับผมนะก็ว่ากันไปนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้ก็เหลือแค่น้องอาเคก็เป็นคนสุดท้ายไปนะครับนะ อ่ะนี่คือในส่วนของตัวละครครับผมธาตุพิษที่เราแนะนำนะครับผมตามและความสำคัญ ต่อไปครับผมเรามาพูดในส่วนของค่าสถานะนะครับผมนะโดยค่าสถานะครับผมนะสำหรับคนที่เล่นในส่วนของทีมพิษนะครับคุณต้องใช้สองค่าฐานะหลักๆเลยเพื่อให้ damage พิษที่แรงขึ้นหนึ่งก็คือค่าโจมตีนะครับผมนะสองคือ terminal นะครับผมนะเพราะว่า terminal เนี่ยจะมีผลครับผมในส่วนของธาตุพิษมากนะครับนะ เพราะธาตุพิษเนี่ยมันระเบิดมาจาก terminal เป็นหลักเลยหลักๆนะดังนั้น terminal ก็ถือว่ามีผลครับในส่วนนี้เลย และก็ต่อมาครับผมความชำนาญก็ไม่ใช่ว่าไม่มีผลนะมีผลเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเป็นหลักๆอยู่ที่โจมตีกับ terminal เป็นเกาะนะครับผมถ้าเกิดใครเล่นธาตุพิษนะครับพยายามโฟกัสที่สองค่านี้ไปเกาะกันละกันเซตการ์ดครับผมเริ่มต้นนะครับผมนะเนื่องจากว่าการ์ดของผมยังไม่แรงพอนะครับผมนะก็เลยยังออกมา step ไม่เต็มที่ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเขาจะใส่ประมาณนะครับผมโจมตีนะครับผมสองใบนะครับผมนะใส่โจมตีสองใบเป็นมาตรฐานอยู่แล้วแล้วก็ต่อมาครับผมนะก็จะเป็นค่าความชำนาญนะครับผมหนึ่งใบป้องกันนะครับผมนะสองใบแล้วก็เป็น terminal หนึ่งใบนะครับผมนะแต่ของผมนี่ก็คืออย่างที่เห็นแหละว่าการผมยังไม่แรงผมก็เลยใส่ terminal สองใบนะครับผมโจมตีสองใบแล้วก็ป้องกันสองใบแทนนะครับนะ skill อาจจะเบาไปนิดนึงนะครับผมนะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับผมเวลา terminal ระเบิดมาแรงแน่นอนนะครับนะ อ่ะก็โอเคนะครับในส่วนของเซตการ์ดช่วงต้นนะครับในส่วนของทีมนะครับผมเมื่อกี้เราแนะนำไปเรียบร้อยแล้วในส่วนของการจัดทีมเบื้องต้นนะครับนะเวลาเราจัดทีมนะครับผมเนี่ยเราก็จะมีตัวละครนะครับผมนะอยู่ด้านหน้าสี่ตัวใช่ไหมซึ่งสี่ตัวแรกครับผมนะที่เราจะแนะนำนะครับผมก็ได้รอครับผมรอเลนหนึ่งตัว นะส่วนสองตัวครับผมนะก็ควรจะต้องมีนะครับผมนะทีมพิษเนี่ยควรจะมีตัวพิษอย่างน้อยสองตัวขึ้นไปนะครับผมนะอย่างน้อยก็เป็นรอเลนนะครับผมกับโคเดเรียสองตัวเนี่ยน่าจะเป็นยืนพื้นอยู่แล้วนะครับนะส่วนอีกที่เหลือครับผมนะก็เนื่องจากผมยังไม่มีตัวของจีน่านะครับผมผมก็เลยใส่บูเมะไปแทนนิดนึงก็ประมาณนี้สามตัวนะครับนะและตัวนึงครับผมนะก็อันนี้ก็แล้วแต่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว sup นะครับผมไม่ใช่ริวเซก็จะเป็นเฟรด้านะครับผมนะเฟนด้านะครับผมนะสักตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมนะเพื่อเอามาเสริมครับผมให้ทีมของเราเนี่ยเล่นคล่องมือมากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะหรือจะเป็นตัวของไซรัสครับผมนะเพื่อที่จะเอาในเรื่องของการทำ damage ตีเกาะแตกหรือตีมอนหมู่ที่กว้างขึ้นอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะก็แล้วแต่นะ อ่าส่วนตัวละครที่เหลือครับผมนะก็แล้วแต่นะอาจจะมีตัวแท้งครับผมเพิ่มเติมนะครับผมอย่างคูคิเอาไว้ยืนชนอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะหรือจะเป็นตัวของตัว heal support ครับผมนะเพิ่มสักตัวหนึ่งก็ได้นะอ่าหรือจะมีในส่วนของตัวชิงยี่นะครับผมนะก็เอาไปใช้เรื่องของการทำ damage เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวที่เหลือก็คิดว่าอ่าลงโชว์สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับนะ
メモはちゃんと整理しておかないと。
ก็มาลงนิดนึงครับผมนะในส่วนของอ่าด่านในเรื่องกันแล้วกันนะครับนะ
本来は指揮者の仕事だな。
อ่ะนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นอยู่ครับผมนะจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับนะ
本来は指揮者の仕事だな。
อ่ะแล้วก็ที่เหลือครับผมนะก็จะเป็นตัว พิษนะครับผมโอเคผมใส่พิษไปสามแล้วนะครับนะก็หาตัวฮิวสักหนึ่งตัวครับผมนะเอามา save อ๋ออยู่นี่ อ่ะโอเคนะครับนะที่เหลือก็จะเป็นพวกสาย heal สักสองตัวนะครับผมนะ support ไว้นะอีกทีก็ตัวยืมเพื่อนนะครับนะก็ว่ากันไปนะครับ อาจจะเป็นตัวลงตัวโล่อะไรก็ว่ากันไปนะ
これも配達の仕事か？
อ่ะเผื่อฉุกเฉินนะครับนะ อ่ะเผื่อมีสาย
とても楽しみですね。
summon เพิ่มอีกทีนึงเอาไว้เล่นสาย summon เป็น spare นะครับนะแต่ศัตรูก็ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะหลักๆดูก็รู้
警告。異常なエネルギー波動を検知。危険度マックス。注意してください。
อ่ะโอเคนะครับนะ ก็เริ่มต้นนะครับผมนะเอาลอเรนไปเป็นตัวแท้งนะครับนะ
ああ、君はどうして。
ส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรละที่เหลือก็ยืนชิวๆสบายๆนะครับนะ
あらら、手がぶれちゃった。
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเปลี่ยนเอาเฟนด้าเข้ามาดีกว่าใช่ตัวนี้ตัวเดียวเฟนด้าเข้ามาเล่นง่ายกว่า
私の出番ですか？
อ่ะอุเมะนะครับผมนะก็ประมาณนี้
ご意見はありますか？ご意見はありますか？
อ่ะโอเคครับ
あらら、手がぶれちゃった。
ก็เริ่มต้นก็เหมือนเดิมนะครับนะเราก็
私のお人形になりなさい。
ตั้งครับผมเป็นท่าป้องกันนะครับผมจะได้สามารถยืนชน damage ได้
ああ、みんな。
อ่าแล้วก็ที่เหลือครับผม buff โจมตีนะครับ
ここはもっともビートに合わせて。
เพราะว่าตัวของน้องแกก็ถือว่าช่วยฮิวได้แบบหนึ่งนะปรุงยาครับเพิ่มฮิวก่อนนะครับ
適当にインスピレーションを加えちゃって完成。
อ่าโอเคนะครับนะ
僕のるつぼがグツグツ煮えたぎっています。
อ่ะ
ほら、
ผสมยาต่อนะครับ
これは特製バージョンです。サプライズをしてあげましょう。
端末が攻撃されています。
อ่ะก็ buff ไปก่อนนะครับนะ เพราะเนื่องจากว่า skill ของมูเมนต์เนี่ยมีน้อยมากเลยครับผมยังไงก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องของการใช้งานนะ
なぜ人は夢を見るの？僕のるつぼがグツグツ煮えたぎっています。
อ่ะเนี่ยครับผม ตึมนะครับนะโดนไปครับหายไปพวบเลย อ่ะโอเคครับถอยหนีไปตาม step นะครับนะ อ่ะที่เหลือแล้วก็ กลับมาตั้งหลักด้านหลังนะครับ
君はどうして？サプライズをしてあげましょう。
อ่ะโอเคครับ
今日お行きなさい。私の出番ですか。アンコールタ
อ่ะ buff ไปครับนี่มันก็บอกบ้าครับผมเมเนี่ยก็เอามาเคลียร์พวกนี้แหละนะ
イム。ビートに合わせて。いやあ皆さん、僕の新しい調合実験によう
แต่ถ้าเกิด skill ของมูเมนต์หมดเมื่อไหร่ก็คงต้องเอาเก็บกันครับผมนะหลักๆอ่ะศัตรูโผล่มาก็ปั่นซับอีกทีนึงครับ
ご意見はありますか？蝶を舞う終焉の幕。
端末が攻撃されています。
サプライズをしてあげましょう。僕は面白い人としか。
カバーを。
อ่าก็ buff ไปอีกทีนะครับนะ
端末が攻撃されています。カバーを。
死生命な
อืม
死中生あり。
ตูโผล่มานะครับนะ
ライズアップ。ご意見はありますか？
เอาไงก็ดีเอาตัวนี้ก่อนก็แล้วกัน
今日お行きなさい。
อ่ะมาขลบข้างล่างก่อนครับ ปาตัวนี้ต่อครับ
蝶を舞う終焉の幕。僕のるつぼがグツグツ。いやあ皆さん、僕の新しい調合実験にようこ。ああ。
นะดีพินต่อนะครับ
死生ご意見はありますか？
มูเมะ skill จะหมดแล้วนะครับนะถอยไปก่อนอ่า นะครับ แล้วก็ skill ครับ
今日お行きなさい。適当にインスピレーションを加えちゃって完成。
อ่ะ buff อีกทีครับ
ここはもっとアンコールタイム。
ビートに合わせて。
อ่ะตอนนี้ skill มูเมะหมดแล้วนะครับ ย้ายเก็บนะครับผม เอาเป็น อ่าลูกี้มา
何か用か。いつでも。
ก็มาครับผมนะ
何か用か。お前に選択の余地はない。
サプライズをしてあげましょう。
いつでも。
อ่ะไปครับ <laughs>
その命、確かに受け取った。配達完了。
死生命なく死中生あり。僕は面白い人としか友達になりません。あらら、これは特製バージョンです。
อ่ะผสมยาไปเรื่อยๆนะครับนะ
何か用か。戦いを前にひるむわけにはいかない。
อ่ะโอเคครับมา
いつでも。
ลุกครับ
僕のルツボが。いやあ皆さん、僕の新しい調合実験にようこそ。君はどうして？
อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนะเราก็ตีเรื่อยๆนะความจริงจะโหมดเปลี่ยนโหมดตัวนี้เป็นโหมดโจมตีครับผมอันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ
配達完了。
ライズアップ。端末が攻撃されています。
戦いを前にひるむわけにはいかない。
カバーを。
อ่ะมาป้องฐานก่อนนะครับ
その命、確かに受け取った。
僕のルツボが。
私の出番です。アンコールタイム。ビートに合わせて。
配達完了。
サプライズをしてあげましょう。
อ่ะเรียบร้อยครับจบอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของทีมพิษนะครับนะ
上出来だ。今夜は守さんを呼んで焼肉屋でお祝い。
โอเคก็ประมาณนี้ครับผมนะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ